สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะจะมีอะไรที่เป็นการเก็บตกมาถึงเกี่ยวกับโปสเตอร์ใหม่ของน้องลิซ่าการเปิดตัวครั้งนี้นะจ๊ะต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆ แล้วมีคนมาหวีดคนแรกกันก่อนเลยจ้ะคนที่มาเร็วแบบสายฟ้าแลบคือตัวพ่อคนนี้เลยคือคุณพ่อไรอันเทดเดอร์ก็เป็นหนึ่งในนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์ในรอบนี้ของเรานะจ๊ะที่มาหวีดที่หน้า ไอ จี หนึ่งกลุ่มก่อนเลยว่า oh my god ผมรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆ อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ แถมยังแคปในส่วนของหน้า ไอ จี ของลิซ่าไปโพสต์ใน X ของตัวเองแบบ Official กันเลยว่าผ่านไปแค่ไม่ถึงชั่วโมงแต่ยอดไลค์ทะลุ หนึ่ง ล้านไปเป็นที่เรียบร้อย แรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้า เออ ทุกคน ขนาดโปรดิวเซอร์เขายังหวีดขนาดนี้แล้วเราจะไม่ตื่นเต้นได้ยังไงจ้าแล้วก็อีกประเทศหนึ่งที่ทำข่าวรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อก็คือเกาหลีนะจ๊ะ ในส่วนของเว็บที่ชื่อว่า The Cool นะของเกาหลีนะเขาก็เอามาลงข่าวคอนเซปต์น้องลิซ่าล่าสุด Rockstar เปิดกระทู้มาได้แค่ สามสิบ นาที แต่ยอดวิวปาไปแล้ว หมื่นเจ็ดพัน จ้า ซึ่งต้องบอกว่ารวดเร็วมากๆนะเกาหลีก็ไม่เบานะจ๊ะในรอบนี้อะแต่ก็ถ้าพอพูดถึงเกาหลีปุ๊บเนี่ยเรามาดูผลงานเก่าๆที่ตอนนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาหยิบยกขึ้นมาเปรียบเทียบกับโปสเตอร์ล่าสุดที่น้องลิซ่าถ่ายกับแรลกับ อาร์ ซี เอ ใช่ไหมบอกว่ารอบที่แล้วที่น้องลิซ่าถ่ายเนี่ยโอ้โหมีการสาดแสงสีขาวตลอดเวลานะจ๊ะซึ่งตอนนี้น้องลิซ่าอินเตอร์แล้วไม่จำเป็นต้องสาดไฟดูสวยมีมิติมากทีเดียวแล้วแซ่บมากมีความแบบโยโย่บดๆผิวแทนนิดๆแต่ตัวจริงน้องลิซ่าของเราก็รู้อยู่แหละว่าเป็นคนผิวคงผิวขาวอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะแต่ว่าพอโปสเตอร์อินเตอร์ก็จะเป็นแบบ อีก mood หนึ่งอีกโทนหนึ่งนะแล้วสิ่งที่เร็วกว่านั้นทุกคนก็คืออะไรรู้ป่ะก็คือแฟนคลับจ้าที่แกะ accessory ต่างๆที่อยู่บนตัวน้องลิซ่าของเราออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะแอดมาเริ่มจากชิ้นแรกกันก่อนเลยนะก็คือแว่นตาของลิซ่าก็คือชื่อว่า Ferrari Limited Edition Governmental Sunglasses นะจ๊ะ Oh my gosh มีคำว่า Ferrari ปุ๊บเพราะฉะนั้น เอ็ม วี ตัวนี้ไม่พ้นเรื่องความเร็วแล้วก็ความฟาดโยโย่บดๆอย่างแน่นอนทุกคนโอ้ยส่วนอันต่อมานะจ๊ะมาที่สร้อยคอกันต่อน้องลิซ่าของเราใส่ Cepheus Rabbit Necklace นั่นเองจ้าอ่ะก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งแต่แอดก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวใครรู้จักความ Impact ของแบรนด์นี้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์กันได้นะจ๊ะอ่ะอ่ะอ่ะแล้วก็มา Accessory อันต่อมาที่แอดรู้สึกมันแปลกหูแปลกตาเหมือนโซ่สีขาวๆนะจ๊ะอันนี้เขาชื่อว่า Large Hoops Earring นะจ๊ะเป็นตุ้มหูเนาะเขาเขียนว่า by Milko Boyarov a Bulgarian born designer นั่นเองนะทุกคนนะ Oh my gosh มีความแบบปัวปังปุริเยส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็คืออยู่ที่ฟันของน้องลิซ่าของเราจ้าโพสต์เนี่ยเขาเขียนว่า Star Greens from Seminium นั่นเองทุกคนก็คืออาจจะทำจาก Steminium หรืออะไรบางอย่างนะซึ่งเป็นวัสดุพิเศษที่สามารถนำมาติดบนฟันเป็นแฟชั่นได้นั่นเองทุกคนพระเจ้าน้องลิซ่าสรรหามากๆในการแต่งตัวในรอบนี้นะจะต้องขอปรบมือนะความไปเฟ้นหาจนเจอสิ่งที่มันแบบเข้ากับลุคนี้แล้วพอ mix and match ออกมาเนี่ยคิดดูไม่มีใครคิดว่าลุคนี้จะออกมาแล้วมันดูเข้ากันแต่พอทรงผม attitude inner ทุกอย่างมาใส่รวมกันแล้วก็คอนเซปต์ของเพลงนี้ที่เกี่ยวกับความเร็วเกี่ยวกับความเป็น star เกี่ยวอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โห mix and match ออกมาได้โคตรแบบ หวีดในหัวใจทุกคน แอดยังเก็บอาการไม่อยู่ตอนนี้คืออาจจะพูดรู้เรื่องไม่รู้เรื่องบ้างต้องขอโทษด้วยนะแต่ตอนนี้แฮชแท็กใน Twitter นะจ๊ะจะแตะ สองแสน กันแล้วทุกคน ถ้าอยากให้มันเยอะกว่านี้ก็เข้าไปใน X นะจ๊ะหรือ Twitter นั่นแหละเราไปกด retweet กดหัวใจกดอะไรกันเยอะๆนะจ๊ะจะได้แบบแตะ สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน ไปเรื่อยๆนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ขอปิดท้ายไปด้วยคอมเมนต์ของคนคนหนึ่งที่เหมือนแทนความรู้สึกของแอดไปแล้วแอดจะอ่านเขาให้ฟังนะจ๊ะเขาบอกว่าโอ้โหแรงมากโปสเตอร์แปลกใหม่แหวกแนวแปลกตาตัวบอลิซ่าแห่งยุคอนาคตยุคล้ำนำสมัยมากมีความไซไฟเป็นร็อกสตาร์ที่ปึ้งสุด costume หน้าทรงผม inner สับเปรียกราบนะจ๊ะน้ำตากูไหลแล้วเจริญตาสะใจได้ใจเกินไปเกินเรื่องมากๆนี่แหละคือ inner ของแอดนะจ๊ะขอบคุณที่เขาแบบว่านำ inner นี้มาสู่ตัวเราแล้วเราเอามาอ่านต่อทุกคน <laughs> ก็ต้องบอกว่าในรอบนี้นั้นคงไม่มีใครหวีดเท่ากับคุณพ่อเท็ดเดอร์อีกต่อไปแล้วนะจ๊ะก็ขอพูดอีกรอบหนึ่งว่าโปรดิวเซอร์ระดับโลกกับนักร้องระดับโลกความเข้ากันเข้ากันเพลงออกมาต้องปังกันอย่างแน่นอนจ้าอ่ะจบกันไปด้วยประโยคนี้หวังว่าเพื่อนจะมีความฟินกันนะจ๊ะโอ้ยรูป iconic ขนาดนี้ เอ็ม วี จะ iconic ขนาดไหน teaser ที่ปล่อย TikTok ก่อนนะเนี้ยดูเบาไปเลยพอเจอภาพเนี้ยแอดคิดว่า เอ็ม วี อืมคิดไม่ไม่ไปแล้ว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 เดี๋ยวยาวโอเคบ๊ายบายจ้าทุกคน